สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรครบล่างชุดลายเซ็นประจำงวดที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไรสุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะคลิปนี้มาดูแนวทางของ ตัวสูตรนะคะเป็น สูตรครบล่างนะคะชุดลายเซ็น สูตรนี้จะเป็นสูตรแนวทางแบบครบล่างแบบหกหลักนะคะอยู่ในแนวทางของชุดมาตรฐานนั่นแหละนะคะแต่ว่าเราต้องตั้งชื่อให้แตกต่างออกไปนะจะได้เข้าใจว่าคำว่ามาตรฐานมันจะมีหกตัวแต่ว่ามันมีหกตัวอยู่หลายสูตรเดี๋ยวก็จะไม่เข้าใจว่าเป็นสูตรไหนนะคะสูตรนี้จะเป็นครบล่างชุดลายเซ็นนะคะ ตัวเลขจะมีทั้งหมดหกตัวนะคะอาจารย์นำมาจากเล่ม บี หนึ่ง นะคะ เอฟ ซี ทำมาฝากให้นะคะเผื่อเป็นแนวทางที่อาจจะฉีกออกไปนะคะจากสูตรอื่นๆก็เป็นได้นะเราจะได้มีแนวทางของตัวเลือกนะคะ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาบอกอาจารย์ว่าโอ้โหอาจารย์ขาเลขแบบนั้นแบบนี้เออคือหมดแล้วมายากเออหรือว่า หาหาไม่ได้แล้วหายากแล้วอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าอั้นไปแล้วอะไรแบบนี้อันอันนั้นอาจารย์ก็ไม่ทราบได้นะคะมีหน้าที่คำนวณให้ท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี ได้ชมกันเฉยๆนะ ถ้าเป็นแนวทางของชุดลายเซ็นนะคะ อาจารย์เพิ่งคำนวณไว้ประมาณเออเริ่มเริ่มมั่นใจตั้งแต่งวดที่สิบมาเลยนะคะแต่ว่า เอ่อสำหรับงวดนี้อ่ะอยู่ที่ความชอบเนาะ เพราะตัวเลขนะมันจะดิ้นหนีไปไม่ได้นะคะแต่เราต้องคำนวณไปตามแนวทางของสูตรที่เราคำนวณมาได้จริงนะคะแบบนี้เราก็จะ อ่าเดี๋ยวอาจารย์ค่อยสไลด์ให้ดูทีหลังเนาะอันนี้เอาคือตัวแรกเลยเนาะของงวดที่หนึ่ง มันจะมีด้วยกันทั้งหมดหกตัวถ้าเราได้เลขสองนะคะมันก็จะเป็นสองกับสามเป็นห้า แล้วห้ากับสามก็เป็นแปด แปดกับสามก็ต้องเป็นสิบเอ็ดนะหนึ่งสามเป็นสี่และสี่กับสามก็เป็นเจ็ดนี่ค่ะมันจะมีตัวเลขอยู่แค่ เขาเรียกอะไรคะหกตัวนี้นะ มันจะเป็นการเดินแบบสาม สาม สาม สามและสามเนี่ย สองสามเป็นห้าห้าสามเป็นแปดแปดสามเป็นสิบเอ็ดหนึ่งสามเป็นสี่และสี่สามเป็นเจ็ดแบบนี้เลยนะคะ จะเดินแบบกระโดดไปอย่างละสามขั้นบันไดนะจะไม่มีการบวกสองบวกหนึ่งบวกอะไรแบบนี้นะคะทำแบบนี้ทุกงวดเลยแล้วก็เดินค่อนข้างดีด้วยนะคะอ่าใครชอบแนวทางของสูตรนี้นะคะชุดลายเซ็นก็ ติดตามดูได้เลยนะคะและงวดเนี้ยที่เป็นตัวอย่างก็จะออกมาที่สองหนึ่ง ก็จะเข้าไปนะคะในในแนวทางของสิบหน่วย เป็นงวดที่หนึ่งเลยสอง หลักสิบแล้วก็นี่ค่ะสองหนึ่งแบบนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอแยกสีนะจะได้ดูว่ามันมาทางไหนบ้างสอง นี่ค่ะสองแบบนี้แล้วถ้าหนึ่งหลักหน่วยนะ เอาแบบนี้แล้วกันนี่ ขวามาซ้ายแบบนี้นะคะ เป็นงวดแรก ต่อไปงวดที่สอง งวดที่สองนี้จะขึ้นที่เลขสองก็คือล็อกเดียวกันเลยอาจารย์คัดลอกเลยค่ะสองห้า แปดหนึ่ง สี่ก็เจ็ดแบบนี้นะคะลอกมาเลยนะออกมาที่ งวดที่สองนี้ออกห้าหนึ่ง หกตัวเดินดีนะคะระยะหวังผลเลยนะคะห้าหนึ่ง ห้า หนึ่งเนาะห้าอยู่นี่แล้วก็หนึ่งอยู่ตรงนี้ตรงตรงกันเลยห้าหนึ่ง ห้าสีส้มนะ หนึ่งก็เป็นสีเหลือง ไม่ต้องรีบนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ามีแค่สิบสองงวดเองนะอันนี้ก็ป่าไปสองงวดแล้ว ช้านิดนึงด้วยเพราะรอให้สีแห้งนะ อ่ะสิบ หน่วย โอเค บังคับกรอบไปหน่อยนะสำหรับคนสายตาเอียงนะคะอ่ะคราวนี้ขยับไปไปเป็นงวดที่สาม งวดที่สามนี้นะคะ ตัวแรกเลยศูนย์ ศูนย์ก็เก้าไปสาม สามก็เก้าไปสามเป็นหก หกเก้าไปสามก็เป็นเก้า สิบสอง สองสามเป็นห้า นี่ค่ะ ศูนย์สามหกเก้าสองห้าออกมาที่สอง สาม เลขสอง เลขสาม สองสาม สองสีส้ม สามสีเหลือง สติสตินะ เอฟ ซี อ่ะสิบหน่วยเห็นไหมฮะ ต่อไปงวดที่สี่ อาจารย์ดูนะตรงสูตรนะมันขับบวกมาได้ที่ ห้างวดที่สี่นะได้ห้า ห้ากับสามก็เป็นแปด แปดกับสามก็เป็นสิบเอ็ดหนึ่งสามเป็นสี่สี่สามเป็นเจ็ดเจ็ดสามเป็นสิบได้ศูนย์ งวดนี้ออกมาที่ห้าหนึ่งรอบที่สอง ห้าหนึ่ง อ้าวเลขห้าอยู่ไหนนี่นะห้า เลขหนึ่งนี่นะเห็นไหมคะ นี่ ก็มีสิบหน่วย โอเคเนาะสิบ สีส้มห้า หน่วยเลขหนึ่งสีเหลือง นี่เลยเห็นไหมคะ สี่งวดแล้ว ก้าวกระโดดไปแบบนี้ทั้งหมดหกหลักด้วยกัน ก็ยังมีเลขที่เราต้องการอยู่ ต่อมางวดที่ห้า อุ้ยเราจะมาตื่นเต้นไปด้วยกันนะคะสำหรับสัญจรบึงกาฬสำหรับงวดนี้นะคะ ต่อไปงวดที่ห้านะ ได้ล็อกเดียวกันค่ะ เอฟ ซี ก็คือเลขห้าอาจารย์ลอกเลยนะห้าแปดหนึ่ง สี่เจ็ดแล้วก็ศูนย์ จากห้าหนึ่งแล้วก็มาที่ห้าหลักสิบเหมือนกันเลยนะแล้วก็ศูนย์ ห้าศูนย์เนาะ มองแวบๆเห็นมีห้าศูนย์ก็ใส่ไปเลยว่ามีสิบแล้วก็หน่วย สิบเลขห้า หน่วยเลขศูนย์นี่แหละเห็นไหม หัวแล้วก็ท้ายเลยหกตัวพอดีเนี่ย หัวห้าท้ายศูนย์ ห้าสีส้ม ศูนย์สีเหลือง อืม ตามนี้ต่อไปงวดที่หก งวดที่หก เห็นนะ งวดที่หก ตัวแรกเลยนะเลขสอง อาจารย์คัดลอกแถวบนมาเลยสองเนี่ย สองห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดเลยสองห้าแปด หนึ่งสี่และเจ็ดเหมือนงวดแรกเลยงวดที่หนึ่ง ต่อจากห้าศูนย์ก็เป็นห้าหลักสิบที่เป็นเลขห้ามาติดกันเลยสามงวด สี่ ห้า สี่ ห้าอยู่นี่สี่อยู่ตรงนี้สิบหน่วยอีกอ่าเห็นไหมคะเข้าอยู่นะ ศูนย์สี หลักหน่วยเนาะสี่สีเหลืองอ่า หลักสิบซึ่งเป็นแนวทางของเลขห้าสีส้ม โอเคจบ ต่อไปงวดที่เจ็ด งวดที่เจ็ดอาจารย์คำนวณมาตัวแรกเลยเลขสาม สูตรไม่ยากมากนะคะสำหรับสูตรนี้ไม่ยากนะ มีไม่กี่ตำแหน่ง ประมาณ สี่ห้าตำแหน่งนะที่เอามาบวกกันแล้วก็เดินเลยเนาะสามบวกสามเป็นหกบวกสามเป็นเก้าสามเป็นสิบสองสองกับสามเป็นห้าห้ากับสามเป็นแปดแบบนี้นะคะ ผลออกของงวดห้าสี่ต่อมาก็เป็นสาม สามสิบสองประการเลยเนาะสามสิบสอง สามสองนะ สิบหน่วยตามจริงเลขนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ไม่ค่อยออกนะ เลขพี่น้องคู่เนี้ยเนี่ยออกสองสามใช่ไหมออกสามสอง เอฟ ซี ออกห้าหนึ่งแล้วก็ออกห้าหนึ่งใช่ไหมเลข เดี๋ยวนี้ชอบตัวไหนเล่นเล่นได้หมดเลยค่ะ มาได้หมด ไม่มีข้อแม้นะสามสอง เนี่ยแหละ สาม สอง เอาสองไปก่อนแล้วกันหยิบมาแล้วก็สีเหลืองนะ นี่ เนี่ย เหลืองเหลืองเป็นทางแบบนี้เลย แล้วก็สี สีส้มๆนะ เลขสาม นะคะ แป๊บนะ สูตรนี้รู้สึกว่าจะตื่นเต้นเลยค่ะท่านผู้ชม เลขก็มาแปลกๆด้วย ก็ตื่นเต้นไปด้วยกันแล้วกันเนาะ ต่อไปนะคะ งวดที่แปด งวดที่แปดจะ จะขึ้นต้นด้วยเลข หนึ่งเลยค่ะ หนึ่ง สามเป็นสี่ สี่สามเป็นเจ็ด เจ็ดสามเป็นศูนย์ ศูนย์สามได้สาม และสามสามเป็นหก อ่า จากสามสองก็เป็นสามหก โอเค สามหกนะ เข้าเนาะ สิบหน่วย โอเค สามหก ใกล้ๆกันนี่เลย สามหก สาม ส้ม หก สีเหลือง อืม อ้าว เหลือง มีเหลือง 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 เอาเหลืองมีคะมาถึงห้าตัวนี้แล้ว สีส้มก็มีคะมาห้าตัวนี้ ตัวนี้ยังมีมีส้มนะ แต่อันนี้ตัวนี้ยังไม่มีเหลืองเนี่ย ถ้าใส่สีสลับแล้วมันจะเช็คตัวเลขง่ายขึ้นนะ ต่อมาเนาะ งวดที่เก้า อาจารย์เล็งมาก่อน เก้า ได้อะไรเลขสอง เขียนไปเลยสอง ลอกงวดที่หนึ่งมาเลย สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่ และเจ็ด จากสามหกก็เป็นแปดห้า แปดห้านะ สิบ หน่วย แปดห้า แปดอยู่นี่ ห้าอยู่นี่ แปด ห้า แปดห้านะ เหลืองยังไม่มาถึงข้างหน้า ส้มก็ยังไม่มาถึงข้างหลัง โอเค ต่อไป เข้าอยู่นะ เห็นไหม การเดินกระโดดแบบสามสาม ต่อมา อาจารย์พูดแบบนี้ไว้สองวันแล้วว่าจะวางให้นะ เอาวางวันนี้แหละ ตอนแรกว่าจะวางเป็นวันจันทร์นะ วันนี้วันหยุด โอเคเนาะ ต่อไปนะ วัน งวดที่สิบนะคะ สี่เลย สี่บวกสามเป็นเจ็ด ศูนย์ สาม หก แล้วก็เก้า เดินไปสามใช่ไหม งวดที่ออกแปดห้าแล้วออกศูนย์หก อ่ะ ยังอยู่ในเกาะกลุ่มนี้นะ ก็แสดงว่ายังไม่กระจายมาถึงสี่กับเก้า ในแนวทางของสิบหน่วย แบบนี้เลย โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ สติ สติแบบนี้นะ แล้วก็จะเป็น อ่ะ ศูนย์หกเนาะ สิบ ศูนย์หกสิบหน่วยนะ หก หยิบอันไหนก่อนก็ใส่นะไปศูนย์ โอเค ต่อไปงวดที่แล้วเป็นงวดที่ อ่า เป็นงวดที่สิบเอ็ด งวดที่สิบเอ็ดนะเลขห้า แปดหนึ่ง จะลอกตัวนี้เลย ห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ โอเค จบอันนี้ของเก่านะ ออกมาที่ สิบหน่วยมีนะแปดเจ็ดใช่ไหม โอ้อาจารย์กดหนักนะ ถ้าดูสูตรนี้นะจะเป็นแปดเจ็ดเลยจะไม่เป็นแปดหกเลยนะ เอฟ ซี อาจารย์ก็คิดว่าโอ้มันอาจจะหลุดเนาะไม่หลุดนะคะคิดว่ามันจะหลุดเพราะว่ามันแปดเจ็ดมันไอเนี่ยสูตรนี้มันจะไม่ได้แต้ม เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็ไม่ต้องคำนึงถึงแต้มนะเดี๋ยวอาจารย์เล็งขอผ่านไปสักงวดหนึ่งก่อนแล้วงวดหน้าค่อยว่ากันมันจะมีแต้มระยะยาวๆเดินดีแต่มันจะเป็นแต้มต่ำๆนะแต่เราก็ไม่ทราบนะว่าจะไปต่อไหมมันก็ยาวมากแล้ว อันนี้อะไรล่ะแปดเจ็ดนะอาจารย์เขียนไว้ก่อน อ่ะเข้าอยู่เนาะแปดเจ็ดเห็นไหมเนี่ย คิดว่ามันจะหลุดนะมันจะมันก็ไม่หลุด นี่เพราะการเก้าสามสามสามเนี่ยบางทีมันโอกาสหลุดมันมีเนาะแต่มันไม่หลุดนะคะ เอฟ ซี อาจารย์ เลยอยากจะวางให้ เอฟ ซี ได้พิจารณาตัวเลขซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่ไม่มีตัวเลขดังนะคะตัวดังอะที่อาจารย์ให้ไปในส่วนอื่นเช่นเด่นล่างระยะยาวสองตัวมาตัวเดินดีโอ้โหหลายงวดเลยเนาะเออทั้งหมดก็ยี่สิบเจ็ดงวดรวดเลยนะงวดที่แล้วแปดกับหนึ่งนะคะงวดนี้ก็เป็นแนวทางของเลขสี่กับเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชม ก็ไม่แน่เนาะอาจจะเป็นแนวทางของเลขเจ็ดนะคู่คี่อาจจะหลุดก็ได้นะ อ่ะดูก่อนนะแปด แปดอยู่นี่นะถูกไหมอ้าวถูกเนาะ เพราะถ้าผิดแล้วมันแก้ยากสีส้มมันลงก่อนนะ แล้วก็เจ็ดนี่ นี่แหละนะ ถ้าใครคำนึงถึงเอ่อสี่กับเจ็ดมาตัวเนี่ยจับง่ายเลยนะท่านผู้ชมตัวเดียวเลยแต่ถ้าใครคิดว่ามันมีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดได้นะเพราะว่ามันก็ระยะยาวพอสมควรนะ เออเป็น งวดที่แล้วแปดกับหนึ่งงวดนี้เป็นสี่กับเจ็ดเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ก็ได้เนาะ มันอาจจะลงเลขหลักหน่วยตัวเดียวกันก็ได้นะถ้างั้นนะถ้าเป็นเลขเจ็ดนะ ตามนี้เนาะ เดี๋ยว เขียนเขียนตัวตัวงวดนี้ไว้ก่อนนะ จะเป็นงวดที่เท่าไหร่ละสิบสองงวดเนาะ สิบสองงวดนะคะท่านผู้ชมยังไม่ยาวนะกำลังเดินนะ ก็เดี๋ยวดูก่อน งวดนี้คำนวณมาได้ที่เลข เลขตัวนี้เลยนะ ตัวแรกนะคะท่านผู้ชมเลขเจ็ด นี่แหละ แล้วเราบวกสามเป็นศูนย์ เดี๋ยวอาจารย์ดูที่ตัว number no ของเนี่ย มันจะเป็นแนวทางของเลขศูนย์นะ ตัวนี้แหละ เดี๋ยว mark ไว้ก่อน เนี่ย เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ ศูนย์กับสามก็ต้องได้สาม ศูนย์บวกสามได้สาม สามสามเป็นหก หกสามเป็นเก้า เก้าสามเป็นสิบสอง นี่นะ แบบนี้เลย เนี่ย มันจะมีสิบหน่วยตามที่เราคาดหวังไว้หรือไม่นะคะ สิบหน่วย เห็นไหมท่านผู้ชม ท่านผู้ชม อ้าว หลักหน่วยเป็นสีเหลืองๆใช่ไหม แล้วก็หลักสิบเป็นสีส้มๆ อ่ะ แบบนี้แล้วกัน รอผลอยู่นะ เดี๋ยวลองจับดู Me De Channel นะ แบ่งปันสูตรนะคะ ชุดลายเซ็นให้ เอฟ ซี ของทางช่อง แล้วก็ท่านผู้ชมที่แวะเวียนเข้ามาชมในช่องของอาจารย์ก็เออดูได้เนาะ เอาไว้เป็นเออแนวแนวทางแล้วกันเนาะ อาจารย์จะยกมานะ ถ้าถ้าจับทั้งหมดก่อนดีกว่าเนาะ เราเราไม่เลือกในการปักหลัก เดี๋ยวเขาไม่เลือกอีกทีนะ มันจะใช้ทั้งหมดกี่บรรทัดเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าไม้บรรทัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อุ้ยเกือบไม่พอเนาะ อาจารย์ขอมาเขียนไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวให้ลดหน้าจอก็จะเห็นหมดนะ เขียนตรงนี้ดีกว่า เลขเจ็ดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอาประมาณนี้แล้วกัน เอาประมาณนี้ เจ็ด ตัวชุดแรกเลยก็จะเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า โอ้เกือบไม่พอ เอฟ ซี เจ็ดสอง อ่ะ ประมาณนี้ นี่ ตัวเลข ชุดแรกเนาะ ชอบก็กลับตัวนะคะ ต่อไปแนวทางของเลขศูนย์ ก็จะเป็นศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า แล้วก็ ศูนย์สอง อ่ะ ถ้าเป็นสาม สามหก สามเก้า สามสอง ถ้าเป็นหก หกเก้า หกสอง แล้วก็เก้าสอง อ้าว นี่แหละ มีอยู่ประมาณนี้ อาจารย์ตีกรอบก่อนแล้วกัน จะเอาอะไรมาวัด จะเอาอะไรมาเลือก มันจะมีแนวทางของคู่ขี้เดินดีระยะยาว อ้าว ถ้าหลุดล่ะ หรือจะเอาเด่นสองตัวมาตัว อ่า เดี๋ยวเอา เอาหมดเลยเนาะ ถ้ามีเลขดังต่อไปนี้ก็ ก็คัดไว้แล้วกัน เช่นถ้าเป็นเด่น มีเด่นนะ พอไหมเนี่ย เอาเด่นตรงนี้ก่อน เด่นระยะยาวมันจะมีงวดที่แล้วเออแปดกับหนึ่งใช่ไหมออกแปดเจ็ดเข้างวดนี้จะเป็นสี่เจ็ด แล้วทุกคนเขาก็มาเอ่อจับกันเป็นชุดเอ่อเอาสี่เจ็ดเนาะอาจารย์คิดนึกถึงเลขเก้า เขียนผิดนะขอโทษ มันเป็นบวกสามอ่ะ เป็นเจ็ด สี่กับเจ็ดเนาะ ถ้าหลักสิบนะคะเดินดีระยะยาวถ้าเป็นเลขเก้ามันก็จะเป็นชุดเก้าสี่นะได้ได้แต้มนะ แต้มชนอาจจะไม่ได้แต่ว่าแต้ม แต้มตัวเดียวแต้มสูตรเดียวเนี่ยมันได้เก้าสี่เป็นแต้มสามแล้วก็เก้าเจ็ดเป็นสิบหก มันไม่น่าจะได้แต้มเนาะเลขหกเดียว แต้ม หนึ่งสองสามสี่ห้ามันไปสิ้นสุดที่ที่แต้มห้านะจากหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ว่าแต้มมันก็มีโอกาสหลุดได้เพราะมันเดินมาระยะยาวแล้วอาจารย์ไม่อยากให้คำนึงถึงแต้มเนี่ยถ้าเด่นแบบนี้นะเป็นสี่กับเจ็ดนะแล้วมันจะมีเด่นอยู่ชุดหนึ่งอันนี้มันจะเป็นแนวทางของเลขคู่ อาจารย์วางไปให้หมดแล้วแหละ ก็คือระยะสามสิบงวดเลย อันนี้ก็คือหก แปด ศูนย์แล้วก็สี่นะคะท่านผู้ชมเนี่ย แล้วสูตรเนี้ยมันไม่มีเลขสี่เห็นไหมเนี่ย นี่นะเลขสี่มันจะมาชนกันกับตัวนี้ นี่ แล้วสูตรเนี่ยที่อาจารย์คำนวณมามันจะเป็นแบบถ้าสองบวกสามมันก็จะเป็นห้า นะ ห้าไปบวกสามก็เป็นแปด แปดกับสามก็เป็นสิบเอ็ดนะ หนึ่งบวกสามถึงจะมาเป็นเลขสี่แต่ถ้าเป็นแนวทางแบบนี้ มันไม่มีแนวทางของเลขสี่นะ เอฟ ซี นะ ตัวที่เขาตัวดังเนาะที่เขาจับกันนะที่ ดังในเอ่อทุกโซเชียลเลยก็ว่าได้นะคะก็คือตัวนี้เก้าสี่เนี่ยเห็นไหม แต่อันเนี้ยมันไม่มีค่ะ ตัวนี้เราก็ต้องจับไว้แต่ถ้าเกิดสูตรนี้มันเดินล่ะ นะ ถ้าสี่ไม่มาอาจจะเป็นแนวทางของเลขเจ็ดก็ได้นะก็จะมีชุดตัวชุดนี้เนาะเก้าเจ็ด นะคะเก้าเจ็ดนะ เก้าเจ็ดตัวนี้นะ เก้าเจ็ดแต่ถ้าเกิดสี่ตัวนี้ไม่มาใช่ไหมมันก็จะมี เอ่อหก แต่เก้าศูนย์เนี่ยมันจะเป็น คู่ดับใช่ไหมดับคู่ตรงเราก็พาร์ทไปเป็น เก้าหกมีไหมนี่ชุดนี้ เก้าหก แล้วก็เก้าแปดก็ไม่มีเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจอยู่สองชุดนี้ ตัวนี้ ซึ่งซึ่งมันจะมีอยู่ในตัวครบนี่นะตัวครบ ตัวครบตรงนี้ก็มีคือเลขเก้า เก้า เก้าเจ็ด ใช่ไหม สี่กับเจ็ด แล้วก็เก้าหก แล้วถ้าเกิดถ้าเล่นแต้มนะ ก็จะมีชุด อันนี้ต้องหลุดนะ ตัวนี้ก็สวย เก้าสาม ดังนั้นก็เหลืออยู่สามชุดนี้ ถ้าใครชอบสูตรนี้ก็มี เก้าเจ็ด เก้าสาม แล้วก็เก้าหก แต่ว่าถ้าเป็นแนวทางของหลักสิบอีกสูตรหนึ่งนะ ที่มันไม่ชนกัน มันจะได้หกกับแปด ครั้งที่แล้วก็ได้หกกับแปด แล้วมาที่แปดเจ็ด ครั้งนี้ก็หกกับแปด ก็จะมีแนวทางของเลขหก ก็มีหกเจ็ด หกศูนย์ หกสาม อ่ะ หกศูนย์ เดี๋ยวศูนย์ไม่มีนะ ศูนย์มันจะ ศูนย์มันจะดับ ดับ ดับล่างใช่ไหม ศูนย์ดับล่างเนี่ย ตัวนี้ก็จะไม่สวย ตัวศูนย์เนี่ย ศูนย์มันจะโนล่างงวดนี้ ตัวนี้ อืม ก็ใส่สีเหลืองแล้วกัน หกเจ็ด ปีพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ด ปีเก่านะ หกเจ็ด หกแปด แล้วก็หรือว่าหกสาม แต้มเก้า แล้วแต้มมันก็ต่ำๆนะ ลองใช้วิจารณญาณในการเลือกดูนะคะ หรือใครจะชอบที่แนวทางของเป็นการเป็นเลขสองนี่ก็ลองเลือกดู เลขสอง เออ มีเก้าสองอีกตัวนึงนะ ครบ เขาเรียกอะไรคะ ครบล่างเนาะ มีเลขเก้าอยู่นี้ตัวนะ ครบล่างจะมีเนี่ย สองแปดเก้านะ จากสูตรดับล่างใช่ไหม เก้าสองนี่ก็ได้อยู่นะ แต้มหนึ่ง แต้มต่ำๆนี่ เห็นไหม เลขเก้าแอบอยู่นี้ นี่ ตัวหนึ่งนะ เกือบมองไม่เห็นไป อ้าว เก้าสองนะ แนวทางของคู่คี่ อ้าว ถ้าคู่คี่มีอยู่สี่ตัวนี้ หลุดไปจะเพิ่มเป็นอีกตัวหนึ่ง ก็อาจเป็นได้ แล้วสูตรมันไม่จำเป็นต้องเดินต่อยาวๆ ก็ลองพิจารณาเลือกดูนะคะ เพราะว่าสูตรเนี้ยไม่มีแนวทางของเลขสี่นะ จะเป็นตัวไหนนะ เก้าสองตัวนี้ตัวนึงนะ อย่าลืมนะคะ ตามนี้ ตัวเลขที่ไม่น่าสนใจก็คือตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้ก็ได้อยู่ ก็มี ถ้าจับเอาหมดเลยก็มี เก้าสอง เก้าหก เก้าสาม เก้าเจ็ด เนี่ยนะ เลือก เลือกเลยเนาะ สูตรไหนจะ สูตรไหนจะเข้าวินนะ นี่แหละ อันนี้คือครบล่างชุดลายเซ็นนะ ถ้า ถ้าดูแนวทางของปักหลักเนาะ ถ้าเป็นเก้านะ ถ้าเก้ามานะ เก้าสามก็ไม่ได้ เก้าหกก็ไม่มีนะ ถ้าใครจะเล่นปักหลักนะ คือ เออ เขาเรียกอะไรคะ สิบล่างกับหน่วยล่างแบบ ยี่สิบห้า ชุดตรงนะ มันก็จะไปแนวทางของ เก้าแปด นะ ตัว เก้าแปด ก็คือตัวนี้เลขแปด ตัวนี้ อันนี้สี่ใช่ไหม อันนี้ก็จะต้องหลุดไป มันจะมีชุดนี้ของ เก้าแปด ก็เก้าแปด แบบนี้ถ้าใครชอบ ใครชอบเลขเก้านะ ถ้าเป็นครบนะ เอ้ยไม่ใช่ สิบล่างบวกหน่วยล่างแบบ ยี่สิบห้า ชุดตรงอ่ะ เก้าแปด หรือใครจะชอบแบบเก้าหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ หรือใครจะรูดเก้าไปเลยจบเนาะถ้าลุ้นว่าขอไอ้เก้ามาแบบนี้ เห็นไหมคะ อาจารย์ทำให้ดูเพื่อเปรียบเทียบว่าสูตรเนี้ยไม่มีแนวทางของเลขสี่นะคะนี่ ดูซิว่าจะเข้าที่สูตรไหนเนาะทำมาฝากให้ เอฟ ซี ของทางช่องให้มีสตินะคะ ในการคัดเลือกตัวเลขที่ตัวเองชอบนะคะ มันก็ มีทุกวิถีทางที่มันมีโอกาสมาได้นะคะ ใครไม่ชอบ เก้าแปด ก็อาจจะจัดเป็นแนวทางของ เก้าหนึ่ง เพราะหลักหน่วยถ้าเป็นตามสูตรเก่ามันจะได้แนวทางของ เก้าหนึ่ง อาจารย์บอกไว้ก่อนเลย เป็นจะเป็น เก้าหนึ่ง นะ เลขหนึ่งนะ มันจะเด่นสุดเลยของทุกสูตรเลย เนี่ย ดูเห็นไหมเลขมันไม่ชนนะ เอฟ ซี นะมันไม่ได้ว่าตัวอันนี้มันก็ไม่มีฮะ ไม่มีเลขหนึ่งไม่มีเลขสี่แล้วก็ไม่มีเลขแปดนะจะเป็นเก้าไหนแต่เลขที่มันชอบมาบ่อยๆนะมาง่ายๆก็คือเก้าเจ็ดนะท่านผู้ชมอาจจะล่วงมาชุดนี้เก้าเจ็ดเนี่ยค่อนข้างสวยเลยเนาะเก้าเจ็ด เอาลองลุ้นดู แล้วตัวแทนของเจ็ดก็คือเลขสอง อ่าจะเป็นทางนี้ก็ได้เนี่ยวิ่งมานี่ไม่แน่ประมาณนี้ อ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ